สวยคูณสอง เต้ว ณฐพรกระทบไหล่นางเอกตัวท็อปของเกาหลีคนนี้ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกแถวหน้าของเมืองไทย อย่างเต้ว ณฐพรเตมีรักษ์ได้บินลัดฟ้าไปประเทศเกาหลีใต้ เพื่อเข้าร่วมงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี Korea และล่าสุดวันนี้ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวแต้วก็ทำเอาหลายๆคนถึงขั้นอิจฉา เมื่อแต้วได้กระทบไหล่ยูจีนหรือโฮยุนฮีจาก The Penthouse ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เค Korea Art Gala Diamond in the Night โดยในครั้งนี้สาวแต้วนั้นมาในลุคกระโปรงยาวสีขาวดูสะอาดตาและเรียบหรูพร้อมทั้งสวมเครื่องเพชรวิบวับประดับที่คอ โดยโพสต์นี้เธอระบุแคปชั่นว่า I just arrived at the penthouse หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ